สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเขาก็จะมาทำละครสั้นเรื่อง ลูกสาวขี้หวงขี้หึง จะเป็นยังไงแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ไปกันเลย Let's go ไปกันเลยค่ะ ไปกันเลย แม่บอกว่าจะไปซื้อเสื้อผ้าตั้งแต่ 10 โมงเช้า นี่2 ทุ่มจะ3 ทุ่มแล้ว แม่ไม่กลับมาสักที แม่ไปไหนเนี่ย เป็นห่วงนะเนี่ยรู้ไหม ผู้หญิงตัวคนเดียวด้วย ถ้าเกิดมีโรคจิตตามแม่มาล่ะ ทำยังไงล่ะทีนี้ ว่าแต่ลูกสาวคุณชื่ออะไรเหรอครับ ลูกสาวฉันน่ะเหรอ นางเป็นคนที่ห่วงฉันมากเลยอ่ะ ผู้ชายทุกคนก็แตะฉันไม่ได้ แสดงว่าผมก็แตะคุณไม่ได้ละสิ ได้แน่นอน ถ้าเกิดลูกสาวได้เห็นหน้าคุณน่ะ ฉันว่าลูกสาวต้องยอมรับได้แน่ๆครับ ชื่ออะไรเหรอลูกสาวคุณอะบลูเบอร์รี่ หรือว่าเรียกบูก็ได้ พี่บูเหรอ บลูเบอร์รี่ หยอกเล่นครับ ชื่อน่ารักดีนะเนี่ย ตัวจริงก็คงจะน่ารักแหละ ไม่หรอก ห่วงฉันยังจะอะไรนี่ฉันเป็นแฟนนางนู่นน่ะ ผู้ชายอะไรก็จับต้องไม่ได้อุ้ยแล้วเนี่ยคุณจะกลับบ้านกี่โมงครับเนี่ย ดึกแล้วนะ ให้ผมไปส่งไหม ห้องฉันยังว่างน่ะ บ้านคุณก็ไกล พักบ้านฉันก่อนก็ได้ค่ะ ว่างหลายห้องเลย แจ็คเขาจะทำอะไรตั้งหลายห้อง โอเคครับ เดี๋ยวพักบ้านคุณนั่นแหละ ไปครับคุณ เดี๋ยวผมไปส่งนะ ไปส่งแล้วคุณจะกลับเหรอคะ ผมก็ว่าอย่างนั้นแหละ ค้างคืนบ้านผู้หญิงไม่ได้หรอก เดี๋ยวเขาหาว่าเป็นไม่ดี ห้องฉันว่างหลายห้องเลยคุณ พักก่อนก็ได้ จอดจอดจอด บ้านคุณก็อยู่ตั้งไกล อุตส่าห์มาเดทกับฉันถึงที่เลย ถ้าเกิดให้ผู้หญิงขับรถไปหา มันบ่คือ มันก็คือนะ เพราะว่าปกติฉันเจอผู้ชายแต่ละคนอะให้ฉันขับรถไปหาอยู่นั่นแหละ โห ไม่ได้เลยไม่ได้เลย นั่นสิ ลูกสาวฉันก็เลยไม่เอา ไป เดี๋ยวฉันจะอธิบายให้ลูกสาวฟังดีกว่านะ <coughs> เดี๋ยวนะ ผู้ชายคนนั้นคือใครอะ จับมือแม่ฉันอีก หน่อย จะมาลวนลามแม่ฉันใช่ไหม แม่ฉันก็โกหกฉันว่าจะไปตลาดไปซื้อเสื้อผ้า กลับมาบ้านตั้ง3 ทุ่ม เฮ้ยโกหกไม้อยู่ไหนวะ หน่อยผู้ชายนี่ละคุณมันก็จับมือแม่ฉันยังไงเน่ผู้ชายโรคจิตลูกผมนะเอามือสกปรกของแกไปซะอย่ามาจับแม่ฉันนี่แหละนี่แหละนี่แหละแม่มานี่สินี่แนี่ไอ้นี่มันลามแม่ใช่ไหม เดี๋ยวลูกแม่ บอกว่าจะไปซื้อเสื้อผ้าที่ไหนได้ไปหาผู้บ่าวนี่เองนี่ เฮ้ย ผมว่าผมกลับไปนอนบ้านดีกว่านะครับ ไม่ถึงบ้านหรอกน่าจะโรงพยาบาลนี่แหละหยุดก่อนลูกหยุดก่อนนี่เป็นผู้ชายที่แม่นัดมาผู้ชายนัดอะไรกันแม่บอกว่าถ้าเกิดจะมีนัดกับผู้ชายไม่ต้องบอกหนูก่อนแต่นี่แม่ไม่บอกเลยอะไม่เอาอะไม่นับ กลับบ้านไปซะ ฉันไม่อนุญาตให้แม่ฉันคบกับนายหรอก ลูกสาวขี้หึงมากด้วยนะครับเนี่ย ค่ะเข้าบ้านกันดีกว่าลูกเข้าบ้านกันดีกว่า นอนแม่โกหกหนูอะ เครียดแม่ อุตส่าห์เป็นห่วงดูดิแม่เจอผู้ชายแต่ละทีเอ๊ะเดี๋ยวเฮ้ยตีสามอีกสบอนี่ตีสามอีกสบอโอ้ไปไหนล่ะบอกว่าจะไปซื้อเสื้อผ้าที่ไหนได้เป็นนัดผู้บ่าวนี่เอง เชอะ เดี๋ยวหนูพาเขาไปส่งโรงพยาบาลเองค่ะแม่ไม่ต้องให้เขาไปเองนั่นแหละถ้าเกิด ให้ลูกพาไปแม่ว่าไม่ถึงโรงพยาบาลแน่ๆเลยแหละ เฮ้ย หนูเป็นห่วงแม่นะไม่ค่อยอยากให้แม่คบกับผู้ชายเท่าไหร่อ่ะ ดูดิผู้ชายแต่ละทีที่แม่นัดมา เห็นแล้วหนูอดเกลียดผู้ชายทุกคนไม่ได้ ผู้ชายอ่ะเขาอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นแบบทุกคนก็ได้นะลูก บางคนเขาก็ดีแล้วแต่คนนะจ๊ะแต่แม่ว่าคนนี้เขาดีมากเลยนะปกติไม่ต้องขับรถไปหาผู้ชายทุกคนแต่นี่เขาขับรถมาหาแม่นั่นแหละบอมักแม่พร้อมแม่โกหกนางเชอะหนูไปนอนละจะทำอะไรก็ทำเลยแม่ ไม่เลือกให้ดอกผู้ชายนั่นน่ะ งอนแม่ละ เชอะงอน สิหอดบ้านบ่นอกูนี่เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆสนุกกันหรือเปล่าถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายจุ๊บ บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย